สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็พบกับครูแนนนี่อีกแล้วในรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 นะคะสำหรับวันนี้ครูแนนก็จะมาสอนเรื่องการหา หรม.ค่ะ ไปเลยสำหรับจุดประสงค์ของการเรียนในวันนี้นะคะ หรือชั่วโมงนี้ครูก็จะสอนให้นักเรียนเนี่ยได้รู้ และสามารถอธิบายหลักการหาหรม.ของจำนวนนับได้ ข้อ 2 หาหรม.ของจำนวนนับด้วยวิธีต่างๆได้ และข้อ 3 นะคะ นักเรียนสามารถนำความรู้เกี่ยวกับการหาหรม.เนี่ยไปใช้ในการแก้ปัญหาทางคณิตศาสตร์ได้นะคะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าหรม.นั้นคืออะไร แล้วย่อมาจากคำว่าอะไรนะคะ การหาหรม.นั้นก็คือแทน หรม.ย่อมาจากตัวหารร่วมมากหรือการหารร่วมมากนั่นเองนะคะ อันนี้ครูบังเลยนะคะ ในการหาหรม.หรือการหาตัวหารร่วมมากเนี่ย เราจะใช้วิธีการอยู่ 3 วิธีด้วยกันนะคะ ก็คือ 1 การหาตัวหารร่วม และ 2 การแยกตัวประกอบ 3 การหารนะคะสำหรับวันนี้เองเนี่ยครูแนนก็จะมาสอนเรื่องการหาตัวหารร่วม ตัวหารร่วมเป็นอย่างไรแน่นอนว่าเราจะต้องมีการหารได้แน่นอน แล้วก็ดูซิว่าตัวไหนที่มันอยู่ร่วมกัน ยังไม่เข้าใจนะคะ เรามาดูตัวอย่างกัน ครูแนนนี่ยกตัวอย่างนะคะ เราจะหาหรม.ของ 16 20 และ 24 โดยการหา ตัวหารร่วม ตัวหารร่วม ในที่นี้นักเรียนสังเกตตัวหนังสือสีแดงนะคะ การหาตัวหารร่วม ตัวหาร แน่นอนว่าจะต้องเอามาหาร นะคะมาดูดีกว่า จำนวนนับของตัวแรกเลยก็คือ 16 16 จำนวนนับที่หาร 16 ได้ลงตัวมีอะไรบ้าง แน่นอน คือ 1 ตัวมันเอง 16 มี 2 มี 4 แล้วก็มี 8 8 1 8 8 2 16 แล้วก็4คูณ4ได้ 16 นะคะ อันนี้เหมือนการหาตัวประกอบเลย ในคาบที่แล้วเราก็เคยเรียนกันมานะคะ เรื่องการหาตัวประกอบ ต่อไปจำนวนนับที่หาร 20 ได้ลงตัว คำว่าการหารได้ลงตัวหมายความว่าหารแล้วไม่เหลือเศษ หรือเศษเป็น 0 นะคะ ก็คือมี 1 2 4 5 10 และ 20 ที่สามารถหาร 20 ได้ลงตัวนะคะ ตัวต่อไปเรามาดู 24 24 เนี่ยจำนวนนับที่หาร 24 ได้ลงตัว ก็จะมี 1 2 3 4 6 8 12 และ 24 นะคะ ทีนี้เรามาดูว่าตัวที่ ตัวที่เหมือนกัน สามารถหาร 16 20 24 ได้ลงตัวเนี่ยมีอะไรบ้าง เขาเรียกว่าตัวหารร่วม ตัวหารร่วมหมายความว่าตัวที่ นำไปหารแล้วเหมือนกัน 1 เหมือนกันเลย มีทุกตัวเลยที่ 1 หาร 16 ลงตัว 1 หาร 20 ลงตัว 1 หาร 24 ลงตัว ตัวต่อไปก็คือตัวเลข 2 ตัวเลข 2 เนี่ยสามารถหาร 2 ได้ลงตัว 2 หาร 20 ได้ลงตัว 2 หาร 24 ได้ลงตัว เพราะฉะนั้นเนี่ย 2 ก็คือเป็นตัวหารร่วมด้วย และเลขสุดท้ายก็คือเลข 4 จริงหรือไม่นักเรียนดูนะคะ 4 หาร 16 ลงตัว 4 หาร 20 ลงตัว และ 4 หาร 24 ลงตัว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวหารร่วมก็จะมี 1 2 และ 4 ที่หารได้ลงตัวนะคะ ทีนี้ คำตอบ ใช่ 1 2 4 ใช่หรือไม่ ยังไม่ถูกต้องนะคะ เราจะมาหาตัวที่ มากที่สุด หารร่วมมาก ชื่อก็บอกแล้วว่าหารร่วมมาก เอาตัวที่มากที่สุด 1 2 4 เนี่ย ตัวที่มากที่สุดก็คือตัวเลข 4 เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือเลข 4 นักเรียนอาจจะยังไม่เข้าใจนะคะ เรามาดูตัวอย่างข้อถัดไปนะคะ เราจะหาหรม.ของ 6 12 18 โดยการหาตัวหารร่วม ในที่นี้นะคะ ก็เหมือนข้อที่แล้วเลย เราก็มาดูก่อนว่าเลข 6 มีจำนวนนับที่หาร 6 ได้ลงตัวเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็คือมี 1 มี 2 มี 3 แล้วก็มี 6 ที่หารได้ลงตัว ถูกไหมคะ ต่อไป จำนวนนับที่หาร 12 ได้ลงตัวได้แก่อะไรบ้าง ก็คือมี 1 มี 2 มี 3 มี 4 มี 6 แล้วก็มี 12 ตัวต่อไปก็คือจำนวนนับที่หาร 18 ได้ลงตัวก็คือมี 1 มี 2 มี 3 มี 6 มี 9 และ 18 จำนวนเหล่านี้นะคะก็คือจำนวนที่สามารถเอาไปหารแล้วได้ลงตัว แล้วมาดูซิว่าตัวหารร่วมคืออะไร ตัวหารร่วมก็คือ 1 1 ซึ่งหาร 6 ได้ลงตัว 12 ลงตัว 18 ลงตัว เราจับมา ต่อไปตัวหารร่วมตัวที่ 2 ก็คือต้องมีทุกตัวนะคะ ต้องมีใน 6 ใน 12 และ 18 ก็คือมีเลข 2 นั่นเอง แล้วก็มีเลข 3 แล้วก็มีเลข 6 น่าจะหมดแล้วนะคะ ทีนี้คำตอบนักเรียนว่าน่าจะเป็นอะไร ตัวหารร่วม หรือหรม.หารร่วมมาก หารร่วมมาก เอาตัวที่มากที่สุด มากที่สุดนะคะ น่าจะเป็นอะไรเอ่ย 1 2 3 6 น่าจะเป็นอะไรคะ ถ้าดัน หรม.ของ 6 12 และ 18 ก็คือ 6 นั่นเองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะครูก็อยากฝากแบบฝึกหัดนะคะในหน้าที่ 16 17 และ 18 เรื่องการหา ห.ร.ม.โดยการหาตัวประกอบหรือตัวหารร่วมนั่นเองนะคะ 3 หน้าด้วยกันนะคะ อยากให้นักเรียนเนี่ยไปทบทวนความรู้ด้วยการทำแบบฝึกหัด ฝึกฝนคิดวิเคราะห์นะคะ แล้วนักเรียนก็จะเก่งเองนะคะสำหรับวันนี้ครูแนนเองเนี่ยก็ขอจบการนำเสนอเรื่องการหา ห.ร.ม.โดยการหาตัวประกอบหรือการหาตัวหารร่วมไว้เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย